สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ครับเพื่อนๆ ทุเรียนของสวนสบายๆอายุครบ 1 ปีกับ 9 เดือนแล้วครับ โตได้ดีทีเดียว ผมทำความสะอาดแปลงตัดหญ้าเสียเรียบร้อยเลยครับ ทั่วทั้งแปลงเลยครับ ก็ได้เวลาที่จะต้องใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งครับ ปกติเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ ปุ๋ยที่ผมใส่เนี่ยก็ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยลูกจันทอง รองก้นหลุมเลยครับ รองก้นหลุมเนี่ยต้นละกิโลกิโล แล้วก็ใส่มาเป็นประจำทุกๆเดือน ก็ได้ทุเรียนที่สวยงามทีเดียวครับ ใส่ทุกเดือนเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวนี้กระสอบเขาเป็นแบบนี้ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ Organic Fertilizer ตราลูกจันทอง ส่วนผสมของมันเนี่ยก็มีกากผงชูรส กากตะกอนโรงงานน้ำตาล EM มูลสัตว์ และก็ทราบมาว่าใส่กากกาแฟไปด้วยนะครับ ล่าสุด <laughs> ได้ข้อมูลมาอย่างนั้นนะครับ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ยผมก็ใส่ ตอนนี้ใส่ไม่เท่ากันครับเพื่อนๆ ต้นเล็กก็ใส่ประมาณ 1 กิโล ต้นใหญ่ๆก็ 2 กิโล อย่างต้นนี้เนี่ยประมาณ 3 กิโลครับ ใส่ต่อครั้งนะครับ ดูเม็ดปุ๋ยกันหน่อยครับเพื่อนๆ เขาปั้นมาเป็นเม็ดนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดครับ นี่ครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆ อย่างต้นนี้เนี่ย นี่ถ้วยหนึ่ง ถ้วยหนึ่งก็น่าจะประมาณกิโลกว่าๆครับ มันหนักครับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ก็ใส่ไปรอบๆทรงพุ่มนะครับเพื่อนๆ ใส่รอบๆทรงพุ่ม เพื่อนๆอาจจะใช้มือกำเอาก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ถ้วย <laughs> ใช้ถ้วยโรยๆไปรอบทรงพุ่มครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัดหญ้าเสร็จเนี่ย ก็ใส่ปุ๋ยเป็นประจำทุกๆเดือน เรียบร้อยหนึ่งต้น มีเพื่อนๆถามมานะครับว่า เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าทุเรียนมันขาดปุ๋ยแล้ว มันเริ่มขอปุ๋ยแล้ว <laughs> ก็ถ้าจะให้ดูเนี่ยไม่ยากครับเพื่อนๆ อย่างแรกเนี่ยเพื่อนๆดูที่ใบมันนะครับ ถ้าใบมันไม่ค่อยเขียวนี่ นั่นคือขาดธาตุอาหารบางประการ ถ้าไม่นับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นโรคนะครับ เมื่อต้นไม้โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย ใบมันออกเหลืองๆแสดงว่าขาดธาตุไนโตรเจน อันนี้ใบยังเขียว <laughs> ใบยังเขียว แต่ถ้าเป็นต้นนี้เนี่ย นี่ใบออกเหลืองๆนิดหน่อย ก็แสดงว่าได้รับธาตุอาหารไนโตรเจนไม่เพียงพอ นี่แสดงถึงอาการที่ว่าทุเรียนมันขาดสารอาหารบางชนิดบางตัว สังเกตง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าในภาพรวมทุเรียนมันแคระแกรนไม่โตอันนั้นแสดงว่าขาดธาตุอาหารหลักทั้ง3ตัวเลยครับ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม รวมถึงธาตุอาหารรองด้วยครับ แคลเซียม แมกนีเซียม โบรอน โอ้ยสารพัดอย่าง <laughs> ดูคร่าวๆเนี่ยก็ดูที่สภาพใบก็ได้นะครับ ถ้าใบมันไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ก็แสดงว่าต้องการธาตุอาหารครับ ในการใส่ปุ๋ยของสวนสบายๆเนี่ยสวนสบายๆจะ ใส่เป็นประจำทุกเดือน เพราะว่าทุเรียนอยู่ระหว่างการเจริญเติบโต มันต้องการความต่อเนื่อง ของปุ๋ยครับ มันต้องการปริมาณธาตุอาหาร อยู่ตลอดเวลาครับเพื่อนๆไม่ว่ามันจะแตกยอดหรือไม่แตกยอดเนี่ย มันต้องการใช้ธาตุอาหารในการเจริญเติบโต ของต้นไม้ของต้นทุเรียนอยู่ตลอดเวลาครับ มีหลักการอย่างหนึ่งนะครับของสวนสบายๆเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ย คือถ้า ดูตามวงรอบเนี่ยทุเรียนมันจะแตกยอดแล้วก็ ออกใบอ่อนจากใบอ่อนก็เป็นใบเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวเข้ม อย่างต้นนี้ครับ ใบเขียวเข้มมากเลยครับเนี่ย สวยครับ ใบเขียวเข้ม แล้วก็เริ่มมียอดตุมๆออกมา นี่แสดงว่า ยอดชุดใหม่ กำลังจะแตกออกมาแล้วครับเพื่อนๆทุเรียนมันต้องการธาตุอาหารครับเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตแตกยอด ชุดใหม่ออกมา ช่วงแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆเติมปุ๋ยลงไปเลยครับ ถ้าชอบใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปครับ ถ้าชอบใส่ปุ๋ยเคมีก็ใส่ปุ๋ยเคมีไปเลยครับ ใส่ไปปุ๊บเนี่ยไม่เกิน2 อาทิตย์ครับเพื่อนๆยอดนี่พุ่งปรูดออกมาเลยครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับหลังจากผมใส่ปุ๋ยผ่านไปสัก2 อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายความคืบหน้าให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทุเรียนที่มีลักษณะใบ เขียว อาจจะไม่เข้มนะครับ แต่โครงสร้างใบเนี่ยใบหนา ใบพร้อมที่จะแตกยอด มันสะสมอาหารครับเพื่อนๆสะสมอาหารไว้เต็มที่เลยครับแบบนี้เนี่ย พร้อมที่จะแตกใบแบบกระฉูดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมครับ เพราะฉะนั้นที่เพื่อนๆถามมาว่า ใบแบบไหน ต้นทุเรียนแบบไหน ที่มันขอปุ๋ย จำเป็นต้องใช้ธาตุอาหาร เราต้องให้ปุ๋ยมัน ใบแบบนี้ครับ ยอดยังไม่ทันแตก แต่ใบมัน หนา สภาพใบแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆใส่ปุ๋ยเลยครับ แล้วเพื่อนๆจะได้กิ่งก้านยอดใบชุดใหม่ออกมา สวยงามเลยครับ ผมเคยลองมาแล้วหลายรอบครับเพื่อนๆ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยก่อนครับ แล้วจะได้ยอดทุเรียนชุดใหม่อีก 2 สัปดาห์ คอยติดตามด้วยกันแล้วกันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ